สวัสดีครับผม ตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่า เป็น Gopherwood นะครับ สเปคไม้ All Solid นะครับ ก็คือ ไม้ข้างกับไม้หลังจะเป็น Rosewood นะครับ Indian Rosewood เนี่ย มันก็จะสีเข้มๆแบบนี้ ลายมันจะถี่นะครับ ตัวนี้มันจะมองลึกๆหน่อยนะครับ มันจะต้องมีแสงส่อง สีมันนิดหนึ่ง เพราะว่า สีมันค่อนข้างที่จะเข้มนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าโดนแสงเนี่ยมันก็จะออกเป็นดำแดงนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับเนี่ย สีผิวของไม้โรสวูดนะครับ แต่ตัวจริงมันจะดูสวยมาก มันจะดูเข้มเกือบเหมือนจะดำนะครับ แต่ถ้าเราส่อง ดีๆ หรือว่า ไปโดนแดดเนี่ย จะเห็นลายออกชัดเจน นะครับ ตัวเนี้ย ขอบก็เป็นโรสวูดขอบส่วนใหญ่กีตาร์ จะมีขอบไม้แท้นะครับ จะทำขอบ เป็นไม้แท้ ขอบก็คือขอบด้านข้างเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะมีขาวตัดขอบดำใช่ไหมครับ ขอบดำนี่คือไม้โรสวูดนะครับ ด้านหน้าเป็นเปลือกหอย เป็นอาบาโลน เป็นเปลือกหอย pickguard ก็เป็นไม้ pickguard เป็นโรสวูด อันนี้ก็ฉลุเป็นไม้ ก็คือไม้แท้ทั้งตัว ไอ้ตัวดำๆนี้เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะมี3ชั้น ตรงกลางนี้ก็จะเป็นไม้ ด้านล่างก็จะเป็น เหมือนเป็นไม้สีดำครับ อีโบนี่นะครับ ข้างหน้าเป็น cedar spruce นะครับ cedar spruce เนี่ยสีมันจะออกเข้มๆนะครับ cedar spruce เนี่ยเป็นไม้ที่นิยมใช้ทำกีตาร์คลาสสิกนะครับ เพราะว่า มันให้มวลเสียงที่มีความ แน่นหนักแน่นนะครับ แล้วก็สะท้อนเสียงได้ดี ถ้าเอามาประกอบกับโรสวูดนี่ก็เป็นกีตาร์ราคาแพงๆนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นโป่งไฟฟ้านะครับ จะเสียบช่องตรงนี้ เสียบไฟฟ้าตรงนี้ ขอบด้านหลังนะครับ เนี่ย ขอบด้านหลังก็จะเป็นไม้ อันนี้จะเป็นไม้ เมเปิลนะครับ ทำลายสวยมาก ทำลายคล้ายๆคลาสสิกนะครับ เก็บรายละเอียดคล้ายๆพวกกีตาร์คลาสสิก เพราะว่ามันจะมี3ชั้นนะครับสำหรับ ขอบ binding นะครับ binding จะมีตรงนี้ ด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างก็2ฝั่ง ส่วนด้านหน้าก็จะ เป็นเปลือกหอย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นความเท่ของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น K ซีรีส์ K นะครับ แต่โรงงานจีนเขาเอามาตีตลาดจีนเนี่ยเขาจัดให้อยู่ในประเภทของซีรีส์ G เพราะว่าเขาปรับตรงนี้นะครับ ลูกบิดซีรีส์ K เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เขาปรับมาให้เป็นแบบโลหะชุบโครเมียมอย่างดีนะครับ มันก็จะดีกว่ารุ่นที่เป็นพลาสติก ก็เลยใช้เป็นซีรีส์ G นะครับสำหรับเมืองจีนนะครับที่ใช้ตีตลาดนะครับ ไทยก็รับมาจากตลาดจีนอีกทีหนึ่ง มันจะมีตลาดเกาหลีนะครับ ตลาดเกาหลีเนี่ยเขาจะมีซีรีส์ตรงนี้เป็น K นะครับ K830 ไอ้รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับของซีรีส์ K หรือว่า G830 นะครับ ถ้าในตลาดจีน เราจะหาซีรีส์หารุ่นชื่อรุ่นได้ในตลาด ถ้าของเกาหลีนะครับก็ search K830 RCE นะครับ ถ้า search ในจีนก็ G830 นะครับ ก็จะเจอรุ่นนี้ ให้เสียงที่คมคมชัดกังวานมาก ผมมี Gopherwood G830 G820 อยู่ข้างหลัง ตัวนี้เสียงจะกังวานแล้วก็พุ่งกว่านะครับ ก็คือจะดีกว่านั่นเอง ราคาก็สูงกว่าหน่อยหนึ่งราคา ถ้าผมขายอยู่ที่ 36,000นะครับ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 45,000ถ้าซื้อตามร้าน ผมขายที่ 36,000เป็นราคาเกือบราคาส่งนะครับ เอากำไรเล็กน้อย ฟังเป็นโน้ตโน้ตไปก่อน เทียบกับคาซุกินะครับ สเปคเดียวกันแต่ว่าเกรดไม้คนละเกรดกันนะครับ คนละเกรดคนละพรีเมียม อันนี้เกรดไม้นี่ก็จะเป็นแบบบางลงมาหน่อยเสียงมันก็จะออกพุ่งเลยครับ ออกพุ่งเลยแต่ว่าเสียงมวลเสียงมันจะบางกว่ากันนะครับ อันนี้จะออกแบบพุ่งๆ เพราะว่าไม้มันบาง ไม้มันบางการสั่นสะเทือนของเสียงเนี่ยมันจะออกมาทั้งตัวนะครับ แต่ถ้าไม้ที่แบบหนาๆแน่นๆหน่อยนะครับ ในลำตัวมันเนี่ยเสียงมันก็จะทะลุออกมาได้น้อยกว่า แล้วก็มันจะเน้นออกด้านหน้าก็คือพุ่งด้านหน้านั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็คือตรงซาวโฮตรงนี้ แต่ถ้าเป็นพวกไม้บางๆเนี่ยมันจะพุ่งออกทั้งตัวนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของเสียงของกีตาร์นะครับลองอุ้ม2ตัวเลย เห็นไหมครับว่ามวลของเสียงมันความแน่นความคมมันต่างกันแล้ว คือ all solid เหมือนกันแต่คนละเกรดคนละพรีเมียมนะครับ ถ้าถามว่ารุ่นนี้ มันดีเพราะว่ามันราคาถูก อันนี้ของคาซุกินะครับ ไม้โรสวูดเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดี มีลาย สีอ่อนตรงนี้ด้วยนะครับ Indian Rosewood เหมือนกันนะครับ ใครได้รุ่นนี้ตัวนี้ไปโชคดีเลย นะครับ สำหรับคนที่ ชอบความพิเศษ ที่แตกต่างนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะขายแบบอัพราคาเลย ล้อเล่น คลิปนี้ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ที่บอกว่ามันพรีเมียมแล้วก็ น้ำหนักมันหนักกว่าด้วย แล้วก็เสียงมันก็แน่นกว่า ด้วยความสวยนะครับ ความสวยนี่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ แล้วก็งานดีมาก ราคานะครับผมขายอยู่ที่ 36,000 ตัวนี้ 36,000 นี่ลดแล้วนะครับ ลดจากหน้าร้านเยอะมาก หน้าร้านนี้ 45,000 นะครับ ส่วนตัวนี้คาซุกิเนี่ย all solid เหมือนกัน คุณภาพเสียงก็ตามราคาเลยนะครับ 8,900 บาทถ้วน สวยเหมือนกันด้วยความสวยนะครับ ถ้างบถึงนะครับ ถ้างบถึง ในจำกัดที่ 8,000 นะครับ ไม่เกินหมื่นก็ตัวนี้ แต่ถ้างบ สวยๆเลยนะครับ 30,000 กว่าก็ยังไหวนะครับ ก็คือ Gopherwood ซีรีส์ G830 หรือ K830 นั่นเองนะครับ แนะนำตามความเหมาะสมนะครับ ผมเป็นคอร์สสอนกีตาร์ออนไลน์นะครับ ไม่ใช่ร้านขายกีตาร์แต่จะเอากีตาร์ที่ดีที่สุด แล้วก็ราคาที่เหมาะสมมาแนะนำเท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่ต้องการ